สวัสดีครับ FC ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านนะครับ FC ครับ นี่คือเหรียญ 10 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ในรูปแบบของพระเศียรเล็กครับ FC ก็วันนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญ 10 บาท พ.ศ. นี้ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิป อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Super Coin Channel ของผมด้วยนะครับ FC ครับ และปี พ.ศ. นะครับ ที่ผมจะประกาศรับซื้อในคลิปนี้ ก็คงเป็นปี พ.ศ. ไหนไม่ได้นอกจากปี พ.ศ. นี้ครับ พ.ศ. 2541 ครับผม FC ปีนี้ครับสร้างขึ้นมา 970,000 เหรียญ ก็ต้องบอกว่านะครับ เป็นเหรียญตัวติดอีกเหรียญหนึ่งที่วงการเขาเล่นหากัน และเหรียญ 10 บาท ปี พ.ศ. 2541 นี้นะครับผมก็มีด้วยกันนะครับ ก็คือในรูปแบบของนะครับ เหรียญที่อยู่ในแผงเหรียญนะครับ แผงเหรียญจะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่นะครับ ก็จะมีเชือกนะครับ มีเชือกแดง แล้วก็ซองแก้วนะครับ และก็แผงเหรียญที่มีอุปกรณ์ครบสมบูรณ์นะครับ เหรียญในแผงเนี่ยนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้งานนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ เหรียญสตางค์นะครับ ชุดสตางค์ 1 สตางค์นะครับ 5 สตางค์ และก็ 10 สตางค์นะครับ ขึ้นมาอยู่ที่ 25 สตางค์นะครับ ของเราเนี่ยนะครับ จะเริ่มใช้นะครับ หมุนเวียนก็มีบล็อกราคา 25 สตางค์ขึ้นไปนะครับ ส่วนบล็อก 1 สตางค์ 5 สตางค์ และ 10 สตางค์แบบนี้นะครับ เป็นนะครับ เป็นแบบที่เราไม่ได้นะครับ ใช้ในการหมุนเวียนนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่นักสะสมกันนะครับ และก็ 50 สตางค์นะครับผม 1 บาทนะครับ 1 บาทปี 41 นะครับผม แล้วก็ 5 บาทปี 41 นะครับ และก็สุดท้ายเหรียญตัวติดนะครับ ก็คือเหรียญ 10 บาท 2 สีนะครับ ปี พ.ศ. 2541 นะครับ แบบนี้ครับผม ที่อยู่ในแผงเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับ แล้วก็มีปีนักษัตรนะครับ FC นะครับ ปีนักษัตรด้วยนะครับ ที่เป็นนะครับ 2541 ครับ ค.ศ. 1998 ครับ FC นะครับ ก็จะเป็นปีขาลนะครับ อันนี้เป็นปีขาลนะครับผม เอามาให้ดูให้ชมกันนะครับ ราคาเล่นกันนะครับ ต้องบอก FC เลยว่านะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับ ถ้าเหรียญนะครับ สภาพปกตินะครับ แบบนี้ครับ ที่ไม่มีนะครับ รอยสึก รอยบิ่น รอยงออะไรมากมายนะครับ ก็อยู่ที่นะครับ ราวๆนะครับ 50 บาทถึง 70 บาทนะครับผม นะครับ 50 บาทถึง 70 บาท ถ้าใครมีผ่านใช้แบบนี้นะครับ รับซื้อครับ สภาพแบบนี้ก็ซื้อให้ 70 บาทครับ 70 บาทต่อเหรียญนะครับ และก็ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านใช้แบบที่อยู่ในแผงเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเมื่อสักครู่นี้ ก็ซื้อตั้งแต่ราคานะครับ 800 บาทนะครับ ถึง 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ ก็ใครมีก็เสนอนะครับ เข้ามาได้นะ ผมจะขึ้นนะครับ QR code ไว้บนนะครับ ด้านล่างขวาของจอนะครับ FC ก็เอาโทรศัพท์มือถือนะครับ มาทำการสแกนนะครับ แล้วก็ส่งรูปภาพส่งอะไรมาทำการประเมินราคากับทางเราต่อไป คลิปนี้นะครับก็คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน พบกันอีกครั้งใน EP ถัดไป สวัสดีครับ